สวัสดีครับ FC ทุกคนครับสบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับและก็ FC ทุกคนนะครับ มีคน คอมเมนต์และก็ FC คอมเมนต์มาบ่อยครับว่าผมใส่ เชือกหยังถักว่าซั่นบางคนก็บ่ฮู้เลยครับ นี่ก็สิมาบอกกันครับว่าที่สิ่งที่ใส่ถักพวกนี้ครับถักสร้อยถักข้อมือ หรือว่าถักงานต่างๆพวกนี้ครับ เขาเอิ้นเชือกเทียนนะครับ บางคนยังบ่ฮู้นะครับแต่ผู้ฮู้ก็ บ่เป็นหยังครับนี่บอกคนที่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าใส่หยังถักว่าซั่น ใส่เชือกเทียนครับ เชือกเทียนนี่ก็คือมันเป็นเชือกชนิดหนึ่งครับที่ว่าผมว่าน่าจะเป็นเชือกฝ้ายนะครับ เป็นเชือกฝ้ายที่ว่า เขาเอามาชุบเทียนนะครับผมคาดเดาเอาดอกครับผมบ่รู้ว่าเขาเทียนมาจากหยังครับ นี่ครับ มันจะเป็นคือเทียนเลยครับมี เขาเอามาชุบเทียน ข้อดีของเชือกเทียนก็คือมันบ่อมน้ำครับ คือว่าเวลาเขาใส่มันบ่อมเหงื่อครับ คนก็เลยนิยมเอามาถักครับ แต่ว่าความเป็นจริงของเชือกเทียนแรกๆนี่ จุดประสงค์การใส่คือเขาเอามาเย็บเครื่องหนังครับเช่นพวกกระเป๋ารองเท้าอย่างสี่นะครับ เข็มขัดจังสี่ครับเขาเสียมาเย็บพวกเครื่องหนัง เขาสิบ่ได้เอามาถักได้ครับ แต่ว่าเฮาก็มาดัดแปลงเป็นพวกงานถักงาน ฝีมือครับผมนี่ครับ เอามาเฮ็ดเป็นสร้อยข้อมือต่างๆครับ แต่ว่าจุดประสงค์การที่ใส่ครั้งแรกนะเขาบ่ได้เอามาเฮ็ดถักเสือกถักพวกสร้อยข้อได้ครับ เขาเอามา เย็บพวกกระเป๋านี่แหละคือผมว่านี่แหละครับผม เพื่อนๆก็ถามมาหลายครับผมว่า เชือกเทียนนี่ ถ้าหาซื้อนี่ซื้ออยู่ไส ในกรุงเทพนี่ก็ซื้อง่ายครับผม ส่วนมากสิอยู่น้ำร้านขายพวกเครื่องหนังด้วยครับ พวกร้านเย็บกระเป๋าพวกไอ้ เย็บเข็มขัดพวกอะไรเข็มขัดนั่นแหละครับอะไรพวกไอ้กระเป๋าหนังนะครับ จะมีขายนะฮะ แล้ว อยู่กรุงเทพนี่ก็ผมก็เคยพาไปซื้อแล้วครับอยู่วงเวียนใหญ่อยู่สำเพ็งจังซี่ก็มีครับ และก็อยู่ท่าพระจันทร์จังซี่ก็มีเด้อครับผม แล้วเพื่อนๆก็ถามมาว่าเชือกเทียนนี่มีราคาเท่าใดครับ อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อครับ ยี่ห้อที่ผมใส่นี่มันราคา135 บาท แล้วก็แต่ว่าราคานี่สิขึ้นลงอยู่กับสถานที่นะครับ ผมไปซื้ออยู่ท่าพระจันทร์นี่เขาขายอยู่180 บาทต่อม้วนนะครับ แต่ว่าเชือกเทียนที่ผมใส่นี่คือเบอร์2เด้อครับ เบอร์2ครับ เบอร์2เบอร์3มันสิน้อย เอามาไว้เฮ็ดงานละเอียดครับ ผมสิบ่ค่อยใส่ ส่วนมากเบอร์3นี่สิเอามาใส่ เฮ็ดพวกไอ้สร้อยข้อมือครับ งานละเอียดพวกที่น้อยๆครับ พวกที่ห้อยหินน้อยๆพวกนี้ใส่เบอร์3สิดีนะครับ แต่ว่าท่านถักเชือกแบบนี้ทั่วไปนี่ใส่เบอร์2นะครับ เพราะว่าหยังติเพราะว่า เบอร์2มันเป็นเบอร์ที่ใหญ่พอสมควรแล้วครับ แล้วก็ถักแล้วเร็วแต่ถ้าเอาเบอร์3มันสิ ถักนานแล้วครับ แต่มันสวยนะครับ แต่ว่ามันนานแล้ว เท่าที่ถักมานี่ผมบอกท่านเคยเห็นเบอร์1ครับ <laughs> เบอร์1มันน่าจะใหญ่ครับ เคยถามอยู่เขาก็บอกว่าบ่มีขาย ผมก็งงว่าเอ๊ะ มีเบอร์2เบอร์3แล้วคือเบอร์1คือผมมีครับ อยากได้อยู่ครับผมไผพบไผเจอกะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับผม ตอนนี้ที่ผมใส่นี่คือเบอร์2ครับ แล้วเบอร์ที่ว่าเป็นหลักๆก็คือสีดำครับ นี่ครับ สีดำคือเบอร์หลักเด้อครับว่าเบอร์ยอดนิยมก็ว่าได้ครับผม นี่ครับ สีดำก็สีน้ำตาลนะครับรองลงมาคือสีน้ำตาล สีพวกนี้เสียมาผสมผสานเพื่อถักจังสีครับ แต่ว่าโดยรวมโดยทั่วไปแล้วสีดำ สีขายดีกว่าครับ เพราะว่า เฮามาถักเกี่ยวกับพวก บอกง่ายๆว่าของพวกนี้เอามาห้อยวัตถุมงคลนั่นแหละครับ คนก็สิมักออกสีแนวเข้มขลังเนี่ยจักหน่อยครับผม ครับสีดำก็เลยเป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมที่สุดครับ มียี่ห้อหนึ่งที่ว่ามันแพงรู้สึกว่าสิเป็นยี่ห้ออย่าง ตามาหรืออย่างนี้แหละครับ ผมเคยเอามาเปรียบเทียบใส่กันว่ามันคือแพงกว่าครับ ม้วนหนึ่งนี่200กว่านี้ครับ200กว่าๆพุ่นละ ผมเคยเอามาเปรียบเทียบใส่กันว่า มันคือแพงกว่ากัน สาเหตุอย่างลองซื้อแล้วก็มาถักใส่กัน ความแตกต่างคือ เส้นเสือกเขา สีสันสีเด่นครับแล้วก็ เหมือนเขาชุบเทียนหนาครับ เวลาเขาถักแล้วมันสิมันว้าวกว่าครับนี่แหละคือความแตกต่างนิดๆหน่อยๆครับผม แต่ก็บ่ได้แตกต่างมากมายดอก ถ้าเขาใส่ราคาถูกได้ก็ เอาราคาที่ว่าเขาซื้อได้ครับถ้าแพงหลาย ก็บ่ไหวครับในยุคนี้ครับ แล้วถ้าเขาถักพวกจังซี่นี่ ถามว่าไปขายทั่วไปนี่ มันขายดีบ่ครับมันขายบ่ดีเลยครับ ถ้าบ่มีแหล่งมัน ถ้าเขามีแหล่งขายดีๆนี่ขายได้ครับ ฉะนั้นแล้วเขาก็เลยถักเป็นหลายๆแบบครับเช่นถักข้อมือจังซี่นะครับนี่ครับ ถักพวกข้อมือ ถักพวกข้อมือนี่เขาก็ขายบ่ต้องแพงครับ ขาย20 30ประมาณนี้ครับเป็นเหมือนว่าเอาพวกนี้มา ดึงดูดลูกค้าครับถ้าเขาขายราคาแพงพวกนี้ก็ต้อง 200-300นี่โอกาสขายได้ก็ยากครับผม นี่ครับเช่นถักพวกแหวนจังซี่นำครับนี่ครับเอามาเสริมครับเวลาไปขายพวกเชือกเทียนนะครับ ถ้าเขาขายแต่อันเชือกเทียนล้วนๆนี่โอกาสที่ไปรอดนี่ยากอยู่ครับแต่ว่าท่าน ได้แหล่งขายดีๆนี่ ก็เหมาะครับหม่องท่องเที่ยวหม่องจังซี่นะครับหม่องที่ว่า ท่องเที่ยวหรือแหล่งที่ว่า ขายพวกไอ้วัตถุมงคลนี่ครับสิเหมาะกับการเอาเชือกพวกนี้ไปขายครับผม ท่านเกิดไปนั่งขายอยู่หน้าโรงงานสาวโรงงานนี่ผมอยากบอกว่าถ้าบ่ถัก เส้นน้อยๆนำหรือว่าถัก ใส่ข้อมือสวยๆนำนี่ ถักแต่แบบนี้ล้วนๆนี่จบข่าวครับผม อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีครับสำหรับคนที่ว่าสิมา ถักเชือกเทียนเป็น งานอดิเรกหรืองาน มาถักหารายได้เสริมครับผม กะมาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์บอกกันนะครับ ว่าเฮาสิไปขายจังใด เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้วเฮากะอยากขายสินค้าได้เนาะ ถ้าแบบนี้นี่ลักษณะนี้ก็ส่วนมากก็สิเป็นผู้ชายนั่นแหละครับใส่ครับ อันนั้นแล้วเฮาก็ต้อง เฮ็ดงานผู้หญิงนำเฮ็ดของสวยงามนำครับ พวกข้อมือพวกแหวนจังซี่แหละครับ หรือว่าเอาจี้ทั้งสีมาเฮ็ดครับนี่ครับจี้พวกนี้มาห้อยครับ ขายบ่แพงกะ พอได้ขายอยู่ครับผม แต่ว่าสันเฮาเอา ถักแบบ ใหญ่ๆล้วนๆจังซี่กะ กลุ่มลูกค้ากะ ผู้หญิงก็คือสิบ่เอาแล้วครับลักษณะนี้ครับ ครับ นี่ครับเชือกเทียนผมกะสีก็มีประมาณนี้แหละครับมันก็สิบ่หลากหลายปานใดเพราะว่า ก็สิเอาสีที่ว่าคนนิยมนี่ลายนี่คนก็นิยมครับ เขาเอิ้นสีลายเลเก้ครับ เลเก้เลเก้ มันสิมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองครับลายนี่ลายนี้ก็ คนมักครับ คนมักคือกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก ลูกปัดจังสิครับเขาก็ต้องซื้อมาครับ ซื้อมาเฮ็ดเป็นสร้อยพวกข้อมือนะครับ ของแบบสวยๆงามๆเอามาล่อลูกค้าผู้หญิงนำนะครับ ก็สิได้ลูกค้าหลายกลุ่มครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพูดมาคุยมาอัปเดตให้เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนที่ ฮักในการถักเชือกหรือว่างานศิลปะทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างต้องอดทนและก็ ใส่ความพยายามครับผม บ่ว่าอาชีพใดงานใดนะครับผม มื้อนี้ก็มาพูดคุยแชร์ประสบการณ์เพื่อสิได้มีประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรือว่าอยากถักเชือก เพื่อไปขายหารายได้เสริมหลังจากเลิกงานหรือว่าสิยึดเป็นอาชีพครับผม มื้อนี้ก็ แค่นี้เด้อครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขคนครับ